วันนี้จะมานำเสนอนะคะวิธีการดูแลจัดการเรื่องโรคนะคะ และแมลงในพืชตระกูลขิงข่า ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะว่าการที่จะควบคุมไม่ให้เกิดโรคนั้นทำได้อย่างไร หลายคนปลูกพืชไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการจัดการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโรคนะคะ เพราะฉะนั้นการเกิดโรคเนี่ยมันจะว่าเกิดง่ายมันก็ไม่ง่ายนะคะ จะว่าจะยากก็ไม่ยาก มันจะต้องมีปัจจัยอยู่ 3 ประการที่จะต้องมา เหมาะประจวบเหมาะกันก็คือ 1 ต้องมีพืชนะคะแล้วจะต้องมีเชื้อสาเหตุ แล้วก็จะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมในการเกิดโรค เพราะฉะนั้นถ้าท่านเกษตรกรทุกคนนะคะสามารถที่จะปลูกพืช แล้วไม่มีเชื้ออยู่ในแปลงของตัวเอง หรือไม่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็จะไม่สามารถเกิดโรคได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีพืชแล้วก็ยังมีเชื้ออีก เราก็ยังสามารถป้องกันได้ก็คือทำให้สิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสมนะคะทำยังไงไม่ให้มันชื้นแฉะเกินไป จัดการยังไงให้มีการระบายน้ำที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ให้การปลูกพืชเนี่ยมันปกคลุมหนาแน่นจนเกิดความชื้นที่สูงเกินไป ก็สามารถที่จะควบคุมโรคได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้ายังจัดการไม่ได้เราก็จะมีอีกวิธีนะคะหลาย ๆ วิธีที่ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จุลินทรีย์ในการควบคุมโรคนะคะ หรือว่าอาจจะใช้การเขตกรรม การใช้พันธุ์พืชปลอดโรคนะคะ แล้วก็การจัดการในแปลงที่เหมาะสมก็จะช่วยในการที่จะทำให้เราลดการเกิดโรคได้ค่ะ วิธีการป้องกันกำจัดนะคะ ถ้าเริ่มแรกจริง ๆ เลยเนี่ยนะคะ ก็คงจะต้องตรวจแปลงที่บอกไปแล้วนะคะ ส่วนอันที่2เนี่ยก็ควรจะต้องมีถ้าเป็นไปได้ก็เลือกบริเวณที่ไม่เคยมีการระบาดนะคะ ถ้าเกิด ดินของเรามันมีการระบาดอยู่แล้วนะคะหรือว่าไม่แน่ใจเนี่ยก็จะต้องไถกลบนะคะหรือว่าไถเขาเรียกไถพรวนนะคะให้มันลึกประมาณ 20 เซนติเมตรแล้วก็ตากดินไว้ประมาณ 2 สัปดาห์ อย่างน้อยก็ช่วยลด โอกาสในการเกิดโรคต่างๆ ได้ดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดในดินที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยแล้วมีปัญหา นี่ค่ะมีปัญหาเยอะเลยเนี่ยก็อาจจะต้องนะคะคือใช้ปุ๋ยยูเรีย 80 กิโลกรัมแล้วก็ปูนขาว 800 กิโลกรัมต่อไร่นะคะต่อไร่ก็จะ เอามาไถเอามาโรยกันแล้วก็กลบนะคะแล้วก็ลดน้ำให้ความชื้นแล้วทิ้งไว้ประมาณ 3 สัปดาห์มันก็จะเกิดแก๊สนะภายในดินก็จะฆ่าเชื้อในดินได้ เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นวิธีการที่กรมวิชาการก็ได้ แนะนำนะคะแล้วก็ได้มีการทดลองแล้วก็ได้ผลดีนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำถ้าใครยังจะต้องปลูกพืชตระกูลขิงข่าแล้วก็ในพืชที่มีในพื้นที่ที่มีการ ระบาดซ้ำเนี่ยก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะก็ได้ผลดีแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ควรจะทำการเขตกรรมนะคะแล้วก็มีการปลูกพืชหมุนเวียนคำว่าปลูกพืชหมุนเวียนในที่นี้เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นปลูกข้าวปลูกข้าวโพดมันสำปะหลังคือเปลี่ยนกลุ่มของพืชไปเลยนะคะไม่ใช่เปลี่ยนจากขิงมาเป็น กระชายมาเป็นปทุมมาอย่างนี้ไม่ได้คือนี่เรียกว่าเป็นพืชกลุ่มเดียวกันเชื้อก็เข้าทำลายได้นะคะหรือว่าเป็นมันฝรั่งมะเขือเทศอย่างนี้ก็ไม่ควรนะคะถ้าเป็นไปได้ก็เป็นข้าวเป็นข้าวโพดเป็นมันสำปะหลังแทนไปสักครอบหนึ่งสักทีสองทีหลังจากนั้นก็ค่อยกลับมาปลูกขิงใหม่ก็น่าจะได้ละค่ะ นอกจากนี้นะคะที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของแมลง ที่พบนะคะที่ระบาดในบ้านเราตอนนี้ก็คือเป็นพวกเพี้ยหอยเพี้ยแป้งนะคะซึ่งก็จะพบเวลาเราขุด แง่งขิงขึ้นมาหรือหัวพันธุ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะพบว่ามี แมลงเหล่านี้เข้าไปทำลายนอกจากนี้ก็ยังมีพวกหนอนม้วนใบหนอนเจาะยอดแล้วก็ลำต้นแล้วก็มีเพี้ยไฟด้วยนะคะ ถ้าในกรณีของ แมลงนะคะก็อาจจะอยากแนะนำให้ใช้พวกผลิตภัณฑ์เชื้อราบิวเวอเรียนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ถ้าเกิดเป็นแปลงอินทรีย์นะคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราก็มีงานวิจัยร่วมกับโครงการหลวงนะคะแล้วเราก็ได้ผลิตชีวพันธุ์ที่มีประโยชน์สามารถที่จะใช้ควบคุมโรคเหี่ยวเขียวได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในมันฝรั่งในพริกมะเขือและรวมถึงปทุมมาด้วยแล้วก็ในขิงด้วยนะคะอันนี้เราก็ได้ทดลองทำ มาแล้วนะคะก็ได้ผลดีเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็อยากที่จะเผยแพร่นะคะว่าจุลินทรีย์ที่เราคัดเลือกมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้ควบคุมได้เป็นกลุ่มของบาซิลัสนะคะเราทำออกมาเป็นผง แล้วเราก็สามารถที่จะ เอามาใช้ได้หลายรูปแบบนะคะเริ่มตั้งแต่คลุกหัวพันธุ์เช่นหัวพันธุ์มันฝรั่งก็ได้หรือถ้าเราพูดถึงขิงข่าแง่งขิงหัวพันธุ์ขิงหัวพันธุ์ประทุมมาก็คลุกนะคะในอัตราส่วน1กิโลต่อ200กิโลของหัวพันธุ์ซึ่งก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยนะคะใส่ถุงพลาสติกหรือใส่กะละมังก็คลุกดีๆนะคะหลังจากนั้นคลุกเสร็จแล้วสักแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะก็เหมือนเราเอาทหารเข้าไปเคลือบนะผลิตภัณฑ์ หัวพันธุ์เราเรียบร้อยแล้วเวลาเราไปปลูกในดินที่อาจจะมีเชื้อโรคแล้วก็เรียกว่าต่อสู้กันนะคะต้นไม้เราก็จะไม่มีปัญหาต้นไม้เราก็จะเจริญเติบโตงอกงามดีหรือถ้าไม่คลุกหัวพันธุ์นะคะเราก็ยังสามารถใช้รองก้นหลุมได้ก็ใช้ประมาณ 1-2 กรัม ในต่อ1หลุมนะคะหรือบางคนก็อาจจะ หลังจากคลุกไปแล้วปลูกไปแล้วก็เอามาผสมน้ำนะคะแล้วก็ราด ที่โคนต้นก็ได้ทุก2อาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะก็จะลดการเกิดโรคได้อย่างดีทีเดียวแล้วก็มีผู้ที่เอาไปทดลองนะคะในแปลงเกษตรกรแล้วก็ได้ผล 89 90% ของการลดการเกิดโรคได้ทีเดียวนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะแนะนำนะคะแต่ในของคณะเกษตรศาสตร์เราก็เป็นผู้วิจัยนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับโครงการหลวงซึ่งตอนนี้ทางโครงการหลวงก็กำลังจะมีโรงงานต้นแบบนะคะคิดว่าเมื่อ เสร็จได้ดำเนินการเสร็จเนี่ยทุกท่านก็คงจะมีโอกาสได้นำไปใช้แล้วก็เผยแพร่ออกไปโดยวงกว้างนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคะการที่เราทำการเกษตรหรือว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานอื่นๆก็ตามเนี่ยนะคะเราจะนำไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยนะเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จเนี่ยก็จะต้องมีหลักอยู่4ประการนะคะนี่ก็ฝากไว้นะคะว่า ในการทำงานทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็หรือจะทำงานอย่างอื่นก็แล้วแต่นะคะแม้แต่จะเรียนหนังสือเองก็แล้วแต่นะคะเริ่มแรกต้องมีแผนที่ดี นะเราต้องวางแผนว่าเราจะทำอะไรเช่นปีนี้จะปลูกอะไรนะคะเมื่อวางแผนดีแล้วก็จะดำเนินการที่ดีต้องดำเนินการตามแผนที่วางไว้นะคะแล้วก็เมื่อดำเนินการแล้วก็ต้องตรวจสอบติดตามว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันได้ผลดีไหมแล้วก็ตรวจแปลงดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอสรุปเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยก็คงต้องมาดูซิว่าเราจะปรับปรุงยังไงทำไมมันได้ผลผลิตแค่นี้หรือทำไมมันได้เยอะแบบนี้เพราะอะไรจะพัฒนาต่อแบบไหนแล้วเราก็ไปวางแผนต่อในปีหน้านะคะอันนี้เขาเรียกว่า PDCA Plan Do Check Act ซึ่งก็ใช้กับทุกวงการเลยแม้กระทั่งการเกษตรเราก็จำเป็นนะคะเกษตรกรเราทุกคนถ้าเรามีการวางแผนที่ดีนะคะดำเนินการที่ดีตรวจสอบแล้วก็ติดตามงานสุดท้ายเราก็มาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อ แล้วหลังจากนั้นก็ ในปีถัดไปหรือในรอบวงถัดไปเราก็จะพัฒนาขึ้นแน่นอนนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้กับทุกท่านนะคะที่ทำการเกษตรการเกษตรนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญของประเทศไทยแล้วคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนในการเกษตรไทยค่ะ